ยายตาย เฮ้ย
โอ้ยอย่าทำยาย อย่า
プルプルプルリンプリンプルプルプルリンプルプルリンプルプルプルリンプルリン。
โอ้ย
เฮ้ย เราต้องตีพีวะ
ไอพีมันเป็น ยายเหรอ
เออพีเป็นแกนมา
น่าพี
อ่า
ไอพีโดนกู
พี่โดนกู
เอาเหี้ย
เดี๋ยวรอก่อน พี่รอหลานคนนี้ก่อนนะพี่ ยายพีนะครับยายพียายโฮนะครับยายโฮชิ นะ
พีไม่เตะกูออกจากบ้านนี้
โอ้ยายต้องเจอนี่ยายไหนยายพีอยู่ไหน
เออ
เฮ้ยกูมีมีด
โอ้ยใครมันปาระเบิด
<laughs> กูนี่แหละ
โอ้ยแก
เฮ้ยมีเด็กมีระเบิดอีกอันแล้วเด็กมีระเบิดอีกอันแล้ว
หลานเอ้ย
ยายพีไหนยายพี
ตาย
กูแก่แล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
โอ้ยติดอะไรเอาบั๊กอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ อย่ามาปาระเบิดแถวนี้
เอ้ยรูปยายกับผัว รูปน้องโฮ ป่าระยะใกล้เฮ้ยป่าระยะใกล้แม่งไม่โดน
ไอพีแม่งซิกแซก
กูมีมีด <laughs> เฮ้ยมันซิกแซกมันซิกแซกมันเตะกู
โอ้ย
รอแป๊บรอแป๊บ กูหยิบมาแล้ว
เอ้ยอย่า
เฮ้ยกูมีมีดอีกเล่ม
กูก็มีมีดอีกเล่ม
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
<laughs> โอ้โห คลังอาวุธ พี่
อุด อุด โอ้ยขวานขวานโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเอาพวกมาตี
เอ้ยอย่าหยิบอันนั้นนะอย่าหยิบอันนั้นนะ อย่าหยิบอันนั้น โอ้ยโอ้
ล้มล้ม
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรโหด เหี้ยโคตรโหด
พี่เป็นโคตรโหด
ไอเด็ก
ไอเด็กเหี้ย
เอ้ยสั่งสอนเลย
ยายกินกาแฟไหมยายกินกาแฟไหมยาย
เอาเลยเอาเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยมีขวดยายเดี๋ยวผมเอามาให้ดื่มน้ำก่อนนะยายเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย This is the mall of the lock ใจ
อ๋อ
ยายหิวน้ำไหมครับยายหิวน้ำไหมครับ
ปัง
โอ้ยยายต่อยกู
ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยซิกแซกซิกแซ ซิกแซกซิกแซก เอ้ย อืม
โอ้ยยายตามกูยายตามกู
เอ้ย ทำเหี้ยอะไร
โอ้ยมีมีดอิโต้ โอ้ยายหิวยายอยู่ไหนรายแทนสถานภาพยายอยู่ข้างล่าง
โอ้ย หยุดมา
เฮ้ย มีดาวกระจาย
ไอ้เหี้ยทะลุหน้าต่างเลยเหี้ย ยายแม่งขว้างเด็กทะลุหน้าต่างเลยโคตรโหด
เอ้ย
แบบนี้ไม่สนุกกว่าแมปไก่ทอดอีก <laughs> ยายอย่าคิดว่าจะรอดผมปาหินใส่ยายแน่ รอก่อน
เฮ้ยยายไม่หิวยายไม่หิว
โอ้ย ขอร้อง พวกมึงแม่ง
ไอ้เชี่ยแม่งแบบ10 อันดับฉากอนิเมะต่อสู้
เฮ้ยมีดยังอยู่มีดยังเหลือ อยู่ไหนวะรายงานสถานภาพ
อยู่ห้องข้างบนอยู่ห้องข้างบนเดินตอนนี้มาแล้ว
ได้
ไอ้เหี้ย
นี่
นี่
กูมีขวด
เฮ้ยยายแม่งมีปืน
ไอ้ยายแม่งมีปืน ยายไม่มีปืน ยายอย่าคิดจะลอยนวลยายเดี๋ยวผมไปเอาหินตรงนั้นมาปาใส่ยายก่อน
เหี้ยช็อตหมดแล้วช็อตหมดแล้ว
ยายตาย เฮ้ย
โอ้ยอย่าทำยาย อย่าทำร้ายกูเลย
ยายเล่นเลยสิยายเล่นเลยสิ
ยายเลือดเหลือ4แล้วเดี๋ยวกูเจออะไรเดี๋ยวกูขว้างใส่หมดเลย เอาระเบิดไปขว้างใส่เอาระเบิดไปขว้างใส่ บึ้ม
ไอ้เหี้ย quest พวกมึงไหม
อยากเห็นวาระสุดท้ายของยาย
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยมา quest แม่งขึ้นยาวอันน่ะไอ้เหี้ย
เลือดเหลือ 1แล้ว
เล่นเลยหนึ่งเล่นเลยหนึ่ง
เร็วเลยเร็วเลย โอ้โห ยาย
โอ้ย quest แม่งไก่เหลือเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย quest แม่งอย่างไก่เลย
อย่าเป็นกู
ไอ้ชิบหาย
ใครครับ
กูนี่แหละเฮีย มา
ตาย
มึงมาโดนกูสักหน่อยมา ไอ้เด็กเฮีย หัวกูต่อยแม่งเลย มึงอย่านะกูเตะเลย
ยายไหนวะ
กูทำกับข้าวอยู่
96เลยเออ
โอ้ยไอ้เด็กเฮีย
เฮ้ย ร้านยายพร้อมโดนเผาอยู่จ้า
ไอ้เด็กเฮีย
ไอ้ยายอยู่ไหนวะ
กูอยู่ล่าง
อยู่ครัวไปแล้ว
ไอ้เด็กเฮีย
เอาไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยกระทะติดโตดโก มึงอย่านะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ไม่มีใครแม่นเลยสัตว์
หนีเตะแม่งเลย กูเตะแม่งเลย
โอ้ยคนแม่งอยู่ขึ้นข้างบน
หนีไปโอ้
ยายยาย
เตะแม่งเลย
ยาย กูมีมีด
มีมีดแล้วทำไมวะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ห้องนั้นเนี่ย โอ้ยเหลือ8ท้ายทำไมมันท้ายกูกับแทนแม่งต่างกันชิบหายเลยวะ ตอนกูเล่นแม่งอย่างเยอะ ไม่กูท้องเลย เลือดสลันแม่งก็เยอะไอ้เหี้ย
ไม่หาไม่เจอ
พอตัวแม่ง100 เดียวเอง
อยู่ไหนวะ
<laughs> หากูไม่เจอ
เอา
เนี่ยเหลือ5ชาร์ปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือ5ภารกิจแล้วมันเร็วเหลือ
ไม่ให้
เล่น ไม่รู้จะเลย
ไม่ให้
<laughs> ไม่ให้กูเหรอโอ้โหแม่งปักคอกูเต็มที่เลยเมื่อกี้
แล้วมันมาเปิดมันไม่เอาของมาตีเนาะ
เหี้ยเอากระบวยไปตีหัวยาย
ไปคลิกดิเออ
หนีไป
เนี่ยสลันไม่เสร็จแล้วเนี่ย เฟส
กูแบบไมเคิลอ่ะ กูไม่มีวันตาย
ไม่ให้ไม่ให้
แต่ได้แล้วนะแต่อีกภารกิจเดียวกูก็ผ่านแล้ว กูเช็ดน้ำก่อน
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่นะ
เฮ้ยอ่ะขอดีขอดี
ไอ้เชี่ยกูเปิดกุญแจแม่งเดินมาแย่งกูเลยอ๋อ ยาว เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้อย่าสลัน
มันต้องทำไงวะ
อย่าสลัน
ไม่บอกไม่บอก
<laughs>
อย่านะสลัน โอ้
เตะแม่งเลยแจ๊ดแฮม เขาบอกว่ามันต้องเอาเฮียอะไรสักอย่าง
ไปมีด มึงปามีดดิโอ้ยให้ปาระเบิด
มันต้องหาไม้กวาด กูอยู่หลังบ้าน กูหาไม้กวาดอยู่
เฮ้ยของหายไปไหนวะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่ง
โอ้ย อยู่ไหนอะสลันอยู่ไหน
หลังบ้านมันบอกว่าอะไรสักอย่างหาไม้กวาดหรืออะไรสักอย่าง
พี่อยู่ไหนวะ
แล้วกูเดินช้าๆมึงให้กูไปหาไม้กวาดไอ้ควาย
ที่ไหนกันไหนกันอยู่ไหนกัน
นี่หน้าบ้านหน้าบ้าน
ไม่ตลก
หน้าบ้านหน้าบ้านโอ้โห โยนขวาน
เจอแล้วเจอแล้ว
ว้า แล้วมันภารกิจเดียวแต่ว่ากูจะต้อง เช็ดน้ำแล้วเช็ดยังไงอ่ะ
เจอ
โอ้ ไม่ตลก ไม่ตลก
กูบอกเลยถ้ากูเจอมึงที่ไหนนะกูฆ่ามึงแน่ไอ้สัสมึงจำคำกูไว้กูฆ่ามึงแน่ เด็ดแม่ กูฆ่ามึงแน่ไอ้เหี้ย